คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
มาฮะก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง Baby Hot Spin อีกเช่นเคยวันนี้ดูคุณผู้ชม วันนี้ดู ทุน 10,000 คุณผู้ชมกับสาวถ้ำวันนี้นะเอาจัดจัด เอาจริงๆวันนี้ อัดให้แหลกคุณผู้ชมขอเปิดแบบโหดๆหน่อยแล้วกันสำหรับคลิปนี้คุณผู้ชม เม็ดร้อยไปขอยาวๆแล้วกันคุณผู้ชม ใครที่ผ่านไปผ่านมาได้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยคุณผู้ชมแล้วก็พูดคุยได้ใต้คอมเมนต์ อยากจะบอกว่าช่องพี่เหมียวมีแจกรางวัลนะจ๊ะใครที่ไม่อยากพลาดเครดิตฟรีหรือว่าคลิปใหม่ๆเนี่ยสามารถกด ติดตามไว้ได้แล้วก็กดกระดิ่งทิ้งไว้ได้คุณผู้ชมจะขอบพระคุณมากเลยทีเดียวเชียวฮะ มาดูกันยาวๆมาวันนี้ทุนหมื่นน่าจะเล่น ยาวๆอยู่เหมือนกันนะ ทุนมันเยอะคุณผู้ชม ได้อานิสงส์มาจากไวกิ้ง โอ้ไวกิ้งแม่งเอาเรื่องจริงนะ เกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ชอบเล่นอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมโอ้หน้าทองมา900ว่ะ ดูไปจะโหด เป็นเกมที่เคยทำแตกแสนมาได้แล้ว2ครั้งอะเมื่อคลิปก่อนๆเลยอะช่องที่แล้วอะ แต่หลังจากนั้นก็คือไม่เคยได้อีกเลยคุณผู้ชม เอาทุนมาเท่าไหร่ก็หมดนะเกมนี้บอกให้ คือแม่งเล่นยากจริงอะด้วยความที่ว่ามันเป็น PG ช่วงนี้ด้วยแหละ ยาวๆไปอะ ถ้ามันได้แตกนี่มันแตกโหดนะถ้ำอะ มาหน้าเขียวสวยอยู่แล้วไหลคูณ4มามี Q มี A โอ้ เอาเรื่องอยู่ แต่ยังไม่ได้กำไรอะไรคุณผู้ชม เล่นเอามันแล้วกันคลิปนี้ เราไม่เสียอะไรอยู่แล้วนะต่อให้เราเสียหมดคุณผู้ชม เราก็ไม่เสียอะไรนะเกมนี้ หรือว่า รับชมมันก็บันเทิงแล้วกันเกมนี้คุณผู้ชม อย่าไปซีเรียสอะไรมากมายขอยาวๆแล้วกันเล่นเพื่อตอบสนองนี้ตัวเองเฉยๆอ่ะ เกมนี้มันได้แตกแล้วมันแตกโหดมากสะใจมากคุณผู้ชม โอ้โหวายมาหน้าทอง 1,450 โอ้ดอกเดียวแม่งเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ หน้าทองนี่นานๆทีจะเจอเหมือนกัน แต่ออกมันก็ออกไม่เยอะนะมัน 2-3 ตัวคุณผู้ชม ได้เท่านั้นจริงๆอ่ะ rate drop มันค่อนข้างน้อยมากนะ ยาวๆไปอ่ะ ถ้าแตกคือแจกคุณผู้ชม แค่นั้นง่ายๆเงื่อนไขเนี่ยใครที่ยังไม่รู้ว่าวิธีการรับเครดิตรับยังไงคุณผู้ชมร่วมกิจกรรมร่วมยังไงสามารถดูได้ใต้ description หรือว่าใต้คลิปเลยนะจ๊ะ เพราะว่าพี่เหมียวนี่ทำรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วใครที่ยังงงไม่เข้าใจก็สามารถเข้าไปดูได้ครับ โอ้80หมุนเราหมุนมายังไม่ได้อะไรเลยนะ ตอนนี้ทุนเหลืออยู่ที่ 7,350 คุณผู้ชมยังได้ยาวๆอยู่เหมือนกันนะ กับ bet ร้อย ค่อนข้าง เป็น bet ที่ทุนหมื่น bet ร้อยก็ค่อนข้างสมส่วนนะ ไม่ได้แบบพีผามเกินไปคุณผู้ชมสามารถเล่นได้อยู่เหมือนกัน โอ้โหแล้วแข็งโป๊กไง โอ้มีช่องดำแค่นั้นคุณผู้ชมไม่น่าได้อยู่แล้วอะ ไม่ได้นะ รู้อยู่แล้วอะ คือจับจังหวะมันได้อยู่เหมือนกันนะเกมนี้มันไม่ได้ง่ายคุณผู้ชม ถ้าเป็นมาตั้งแต่ต้นเกมแบบนี้ก็คือเกลือคุณผู้ชม มันแบบประสบการณ์มันสอนหลายๆอย่างเหมือนกันนะ โอ้หน้าเขียวมากยังสวยแต่ว่า540คุณผู้ชม ยังกากและหน้าม่วงมา480โอ้แต่ละดอกแม่งแบบเบาเหลือเกินนะ ถ้ำมีคิวปะล่ะ โอ้ช่องแรกมาเป็นเจซะงั้น2225ว่ะ ไอ้ทุนเยอะๆนี่มีสิทธิ์ที่จะแตกนอกแล้วสามารถปิดจ็อบได้เลยนะคุณผู้ชมแต่ว่า มันไม่น่าง่ายขนาดนั้นนะ เล่นก็เพื่อที่จะหวังเข้าโบนัสอยู่แล้วนะหวัง scatter อยู่แล้วอะ เพราะว่าข้างนอกเนี่ยมันไม่สามารถเก็บคูณได้ไง ยังไงก็ต้อง หวัง scatter อยู่แล้วอะ ต้องมาหรือเปล่ามีหน้าแดงเปล่า ไม่ได้ว่ะ โอ้ไม่มานะ มัน drop ยากเหลือเกินนะหน้าแดงเนี่ย สวยๆเตรียมกราฟหน่อยนะหน้าแดงนะ ไม่เคยเจอเลยอันนี้ก็ไม่น่ามาอยู่แล้วนะ ตามสูตรเรียบร้อยอ่ะ มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะ ขึ้นชื่อว่าสาวถ้ำนะคุณผู้ชมเจ็บมาเยอะ โอ้โหหน้าแดง200แต่ละดอกนี่100 200 300 400คุณผู้ชม อดทนกันไปฮะ เราไม่เสียอะไรอยู่แล้วเล่นห้าวได้อยู่แล้วนะคุณผู้ชม แต่ยังไม่อยากขึ้นอะไรตอนนี้นะขอให้ได้ scatter ก่อน สักครั้งหนึ่งได้เข้าใน free game ค่อยว่ากันอีกครั้งคุณผู้ชมว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้อะ โอ้โหยาวๆเลยว่ะ แล้วแม่งยิ่งเล่นยิ่งลดนะไม่มีจังหวะที่แบบว่า ยื้อ อะไรอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชม ยิ่งเล่นยิ่งลดหวบลดหวบไปเลยอ่ะ ไม่มีจังหวะแบบต่อคอมโบสวยๆไม่มีเลยอ่ะ โอ้กูมาดิกูใจอยู่แล้วเพื่อน ไม่มีถอยอ่ะ โอ้ โอ้ ส่วนใหญ่จะกลายเป็นเงียบซะมากกว่า ต่อให้ต่อคอมโบก็เป็น 10K QJ คุณผู้ชมมัน กากเกลื่อนอ่ะเกลือคุณผู้ชม เอาไงดีวะเหลือ 4,000 ต่อแล้วกันยาวๆ เหลืออยู่ 4,000 รอดไม่รอดคุณผู้ชม โอ้แล้วช่องมันน้อยเหลือเกินตรงนั้นที่แคบ แคบมากฮะ ไม่น่าจะมีโอกาสได้เท่าไหร่อ่ะ โอ้คอมโบนี้415แม่งแต่ละดอกกูเบ็ดร้อยจริงปะเนี่ยเฮีย เบ็ดร้อยจริงปะวะ มีเขียวช่องแรกโอ้ไม่ได้กูไม่อยากจะลุ้นเลยว่ะเกมนี้แม่งเหมือนกูผ่านอะเอามาผ่านอะ ทุนกูแม่งเรียบร้อยหายหมด มาดิ แต่มันจะไม่แจกกูก็ไม่ว่าอะเกมนี้อะ กูว่ากูสุดๆแล้วอะ ไม่แจกก็ไม่ว่าว่ะ ไม่ได้ว่าอะไรเพื่อน มาดิเอามาลงกับสาวทำฮะ กำไรที่หามาได้เกมนี้เลยฮะเกมดูดคุณผู้ชม ดูดคืนหมดไอ้เหี้ย เล่นได้เท่าไหร่แม่งเกมนี้ดูดคืนหมด โอ้เหลืออยู่1,100มาดิหน้าทองมาดูดิ วัดใจ วัดใจอีกแล้วว่ะ กูได้คอนเทนต์หรือเปล่าวันเนี้ย มา โอเคมา480 7เปียด มาอยู่หน้าเขียวได้อยู่ 1,440 โอเคมาแล้วไหลคูณไปถึง5ฮะ โอ้โหน่าจะไหลต่ออีกสักหน่อยนะ กำลังมาดีเลยอะ39 40เนี่ยมันค่อยได้ยื้อหน่อยคุณผู้ชม ไม่ใช่แบบ500 400เฮีย 3,000 บ้าง 4,000 บ้าง โอ้ ผมง่วงเลยเล่นเกมนี้ แต่ก่อนมันแตกดีกว่านี้นะ ช่วงหลังๆมานี่โอ้กูแบบยอมจริงว่ะ แต่มันได้แตกคือแบบ มันฟินไงคุณผู้ชมเกมนี้เรียบร้อยไง มาแบบไม่บอกไม่กล่าวจู่ๆจะแบบกูจะมากูก็มานะสำหรับ scatter คุณผู้ชมแล้วได้เข้าโบนัสนะรอบนี้ สำหรับฟรีเกมนี้คุณผู้ชม10หมุนไป กูไม่รู้อ่ะกูต้องได้ทุนคืนอ่ะไม้นี้ ถ้ามึงเกลือคือกูแบบกูโกรธอ่ะจริง กูโกรธอ่ะเพื่อนแล้วมีเคมาตรงนี้ ปิงเล็กน้อยฮะแล้ว จะได้หน้าเขียวเหลือเกินเก็บคูณไปก่อนก็ดีฮะ แต่เหลืออยู่2หมุนมัน โอ้เหลืออยู่2หมุนแล้วไม่มีด้วยไงตรงนี้ scatter โอ้โหเรียบร้อยเลยว่ะ เกลือจัด โอ้850ไม่ต้องให้กูเข้าก็ได้มั้งฟรีเกมอ่ะ อ่ะมาอีกรอบไอ้เหี้ย มา รอบนี้กูว่าต้องได้แล้วแหละเอาจริงๆต้องไม่พลาดมารอบนี้ ไม่มีด้วยว่ะ มีอะไรต่อคอมโบสวยๆหรือเปล่าเพื่อน ขอหน่อยหน้าฟ้า ช่องแรกไม่ได้คือไม่ได้อะไรน่าจะเกิดอีกรอบเลยกู เกมนี้แม่งสู้ชีวิตจริงว่ะ แต่ว่าเราคูณ10นะ3หมุนสุดท้ายจะได้อะไรหรือเปล่าฮะกับ สุดท้ายแล้วจริงๆถ้าไม่ได้กูท้อแล้วอะ โอ้โห ไอ้ชายทิศ ไอ้ชายทิศโอ้ดอกสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรอ่ะคุณผู้ชมมาถึงคูณ10ก็จริงแต่ว่า 2,300 ไอ้เหี้ยออกมา เกลือเหมือนเดิมอะ เอาไงอ่ะต้องดันเบ็ดหน่อยไหม ต้องดันสู้คุณผู้ชมต้อง จริง ต้องดันสู้อ่ะมาเบ็ด200 1,000 ทีคุณผู้ชม แบบจะไม่แตะอะไรเลยอ่ะปล่อยให้มันไหลไปเลย ได้ไม่ได้ ก็อยู่ที่บุญแล้วกัน เอา1 2 3 4 5เลย12หมุนไง มาดิ บทจะมามันไม่บอกไม่กล่าวนะแต่ดูทรงแล้วน่าจะเหมือนกับเบ็ดร้อยเมื่อกี้เลยว่ะ น่าจะไม่ได้อะไรตามเคย ยังไงอะ ยังไงอะ โอ้โห กูเพิ่งอยู่คูณ6ไป7หมุนนะอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามันไหลดีๆแล้วมีคิวมาสวยอยู่นะ960 960คูณ8นะหน้าเขียวมา1,600อุ้ยสวยอยู่มันเบ็ด200นะเพื่อนอีก5หมุนแล้วมาคูณ10ด้วยนะ มาคูณ10ด้วยนะคุณผู้ชม2หมุนสุดท้ายปิดให้กูหน่อยเถอะ โอ้เป็นเคโอ้เย็ดเปียด ไม่ได้อะไรอีกแล้วอ่ะ โอ้พอเลย แม่งเกมนี้ กูแม่งท้อจริง โอ้ ยังไงอ่ะ เอาให้หมดแล้วกันอ่ะ แม่งเซ็งจัดเลยอ่ะ เอาให้หมดเลยคุณผู้ชม กูแบบกูว่ากูสุดแล้วอ่ะจริง มา เหลือ 4,000 นะเอาให้หมดแม็กคุณผู้ชมไม่น่าจะรอดว่ะวันนี้ ไม่เสียอะไรฮะ กำไรจากไวกิ้งมันได้มาเยอะคุณผู้ชมผ่านออกหน่อยก็ดี แตกมาโหดเกิน มันเลยไม่ยอมแจกเราไง ไม่เป็นแบบนี้อะ แตกมาโหดแล้วแบบ ไม่จ่ายให้นะ โอ้ดอกละ200-300นาม่วงมา800สวยนะคุณครู750อุ้ยไหลต่อปะ มี10ตรงนี้ A ช่องแรก ไม่ได้ A ว่ะแต่ว่าหน้าชมพู 8,010 บาทคุณผู้ชมพอเลยอะ ได้ทุนคืนว่ะและได้กำไรด้วย1,000 เดียวคุณผู้ชม โอ้ เกือบไม่รอดว่าจะกดให้หมดเลยนะเมื่อกี้แบบวัดใจจัดคุณผู้ชม เบ็ด200แม่ง ดีนะช่วยชีวิตไว้คุณผู้ชมอย่างน้อยเราก็ไม่เสียอะไรนะวันนี้ แต่กำไรน้อยมาก มา10,000ได้กำไร1,000 เดียวคุณผู้ชมประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้ ก็ไม่ได้แจกเนาะมันน้อยไปอ่ะไว้คลิปหน้าดีกว่าโอกาสหน้าดีกว่าฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยคุณผู้ชมกดกระดิ่งไว้ด้วยก็ดีพูดคุยได้ใต้คอมเมนต์สำหรับวันนี้พี่เหมียวขอตัว ลาไปแล้วแม่งกดมาตั้งนานนี้เฮียเอ้ยไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ไว้เจอกันนะ